มันจะมีคนอยู่ 5 ประเภทครับที่ผมบอกเลยว่าเราไม่ควรเอาเป็นแฟนเด็ดขาด ต่อให้คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่แบบว่าดีแค่ไหน หน้าตาดี โปรไฟล์ดี ทุกอย่างดูดีไปหมด แต่มี 5 ข้อนี้เพียงแค่ 1 ใน 5 ข้อนะไม่ควรเอาเป็นแฟนเด็ดขาด และผมบอกเลยนะว่าต่อให้คุณรักคนคนนี้แค่ไหนก็ตาม และคุณรู้สึกว่าแบบรักเขามากอ่ะผมบอกเลยนะว่ายิ่งคุณรักเขาคุณยิ่งต้องควรเลิกเลย เพราะว่าถ้าหากว่าคุณรักคนคนนี้ไปมากกว่านี้ คุณจะสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้แน่นอน ซึ่งมาดูกันครับว่าคน 5 ประเภทนี้ที่ไม่ควรเอาเป็นแฟนเด็ดขาดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มาเริ่มเลยครับข้อที่1ครับก็คือใช้ความรุนแรงครับผมบอกนะว่าคนที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มี EQ ต่ำต่ำกว่าคนที่พูดคำหยาบ ต่ำกว่าคนที่โมโหง่าย แต่ว่าไม่ทำร้ายร่างกาย คนที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยอันนี้คือคนที่แบบ EQ ต่ำสุดๆ เพราะอะไร ความโมโหของเขาเนี่ยมันสามารถทำให้เขาลงไม้ลงมือได้ แล้วการลงไม้ลงมือเนี่ยคุณคิดว่ามันจะไปจบที่ตรงไหน คุณจะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้เขาจะลงไม้ลงมือกับคุณเท่านี้ตลอดไป คุณไม่มีทางรู้ครับ การลงไม้ลงมือมันมีแต่จะหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากว่าคุณรักคนคนนี้ หรือต่อให้คนนี้โปรไฟล์ดีแค่ไหน หน้าตาดีแค่ไหน ผมแนะนำว่าเลิกเถอะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตของคุณเลยก็ได้ เหมือนที่เราเห็นตามในข่าวที่แบบว่าเป็นเคสหนักๆ มันก็เกิดมาจากจุดเริ่มต้นที่ไม่หนักมากทั้งนั้นแหละครับ ต่อมาข้อที่2ครับคือการโกหกหลอกลวงครับแน่นอนครับว่าในความสัมพันธ์เนี่ยความซื่อสัตย์เปรียบเสมือนรากของความสัมพันธ์ที่มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยืนอยู่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์เราไม่สามารถไว้ใจกันได้ ไม่สามารถเชื่อใจกันได้ ต้องมีความระแวงตลอด ต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะหักหลังเราตลอด อันเนี้ยความสัมพันธ์มันก็ไม่มีความมั่นคงละมันก็เหมือนกับต้นไม้ที่ไม่มีรากสุดท้ายมันก็ตาย ต่อให้ต้นไม้นั้นจะสูงใหญ่แค่ไหนนึกออกไหมและอีกประเด็นหนึ่งก็คือการโกหกหลอกลวง มันเป็นสิ่งที่ถ้าหากว่าทำเพียงแค่หนึ่งครั้ง มันจะไม่สามารถกลับมาเต็ม 100% ได้อีก สมมติแฟนคุณเคยนอกใจคุณ คุณคิดว่าคุณจะกลับมาไว้ใจเขา 100% เหมือนตอนที่เขาไม่เคยนอกใจคุณได้ไหมแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นเรื่องโกหกเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ในความสัมพันธ์ ต่อมาข้อที่3ครับก็คือติดอบายมุขครับไม่ว่าจะเป็นการติดแอลกอฮอล์ติดยา ติดการพนันไอสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เสพติดมากๆ มากขนาดขั้นที่ว่าเสียงานเสียการได้ สามารถทิ้งทุกอย่างเพื่อมาติดไอสิ่งพวกนี้ได้ และเมื่อไหร่ถ้าหากว่าคุณรักคนคนนี้อยู่คนคนนี้เป็นครอบครัว และเขาติดอบายมุขพวกนี้คุณคิดว่ามันจะล้มละลายแค่ตัวเขาหรอเวลาล้มละลายทีมันล้มละลายทั้งหมด มันจะลามมาถึงตัวคุณ มันจะลามมาถึงลูกคุณในอนาคต มันจะลามไปถึงครอบครัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้ จากการที่เขาไม่สามารถเลิกสิ่งเหล่านี้ได้ และแน่นอนว่าการที่เขารักคุณก็ไม่สามารถทำให้เขาเลิกสิ่งเหล่านี้ได้ นอกจากวันหนึ่งเขาจะคิดได้เอง แต่กว่าจะถึงวันนั้นมันคงเป็นวิกฤตแล้วแหละ เพราะถ้าเขาเลิกได้จากวิสัยทัศน์ของเขา เขาคงเลิกไปนานแล้ว และหากว่ามีใครสักคนห้ามเขาได้ เขาคงเลิกไปนานแล้ว แต่เพราะมันไม่มีใครห้ามได้ไง เขาเลยยังทำอยู่ต่อมาข้อที่4ครับก็คือการควบคุมบงการที่มากเกินไป ยกตัวอย่างเช่น ต้องคอยเช็คโทรศัพท์ตลอด คอยค้นโทรศัพท์ตลอด ห้ามแต่งตัวแบบนี้ ห้ามคบเพื่อนกลุ่มนี้ ห้ามกลับบ้านหลังกี่โมง ห้ามออกไปนู่นไปนี่ คือเอาง่ายๆว่าคบกับแฟนคนนี้ คุณอาจจะรักเขามาก เขาอาจจะแบบโปรไฟล์ดีมาก ดูแลคุณดีมาก แต่คุณต้องทำตามสิ่งที่เขาวางกรอบไว้ให้คุณทุกอย่าง อะไรที่เขาห้าม คุณห้ามทำ แต่พอคุณห้ามเขากลับ ไอ้พวกนี้ก็มักจะห้ามไม่ได้ เขาทำได้คนเดียว ความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะขาดอิสระ และคุณจะรู้สึกว่าเหมือนคุณอยู่ในกรงอะสมมติคุณบอกว่าเขาดูแลคุณดีมากเลย ก็ไม่ใช่แปลว่าคุณจะไม่อยู่ในกรงนะ คุณอยู่ในกรงเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่คุณอยู่ในกรงทอง ซึ่งการอยู่ในความสัมพันธ์น่ะมันไม่ควรทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนต้องอยู่ในกรงนึกออกปะมันควรจะมีความสุขไม่แพ้ไปกว่าการที่คุณอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข มันถึงจะเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดี และผมบอกเลยนะว่าไอ้กรงเนี้ยยิ่งคุณอยู่นานเท่าไหร่ คุณยิ่งออกยากเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนที่มีอาการประมาณนี้ต้องรีบออกมาให้ไวไม่ว่าคุณจะรักเขาแค่ไหนก็ตาม ต่อมาข้อที่5ครับก็คือเป้าหมายที่แตกต่างกันเกินไปครับเรื่องนี้ตอนแรกๆอาจจะดูเหมือนไม่เป็นปัญหา แต่พอมันถึงจุดที่จะเป็นเท่านั้นแหละคือมันเป็นหนักเลย ยกตัวอย่างเช่น คุณกับแฟนคบกันมา5ปี แต่งงานกัน ถึงเวลามานั่งคุยกันว่าเฮ้ยคุณอยากมีลูกไหมคุณอยากมีลูกกี่คนอ๋อผมอยากมีลูก3คน แล้วคุณล่ะอยากมีลูกไหมฉันไม่อยากมีลูกเลยอ่ะฉันคิดว่าฉันอยากแบบมีอิสระใช้ชีวิตแบบเป็นผู้หญิงที่จะไปไหนไปเที่ยวต่างประเทศเมื่อไหร่ก็ได้แล้วฉันก็อยากไปกับคุณเพราะฉันรักคุณ แล้วคุณลองนึกดูดิว่าคนที่อยากมีลูก3คนเป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็กว่าโตมาจะมีลูก3คนกับคนคนหนึ่งที่เป็นความฝันแต่วัยเด็กว่าโตมาฉันจะไม่มีลูก คุณคิดว่าใครจะกล้าทิ้งความฝันของตัวเองเพื่ออีกคนหนึ่งและคำถามคือต่อให้กล้าทิ้งมันจะต้องมีคนหนึ่งที่มีความสุข แต่อีกคนหนึ่งจะไม่มีวันมีความสุขเลย และคุณคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นยังไงในอนาคต สิ่งนี้มันมาจากการที่ว่าเป้าหมายของแต่ละคนมันแตกต่างกันเกินไป ผมเลยบอกเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันปรับจูนกันยาก เพราะมันเป็นความเชื่อค่านิยมที่แตกต่างกัน หากคุณรู้เร็ว แล้วคุณคุยกันว่าเฮ้ยเป้าหมายเราต่างกันอะเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า ก่อนที่คุณจะแต่งงาน มันก็คงจะไม่บานปลายเท่าไหร่นึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป้าหมายต่างกันเกินไป แล้วมันไม่มีใครสามารถปรับได้ การเลิกกันก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ต่อให้ไม่มีใครผิดเลยก็ตาม และเนี่ยครับก็คือ 5 ข้อที่ผมบอกเลยว่าต่อให้รักแค่ไหนก็ไม่ควรเอาเป็นแฟนเด็ดขาด เพราะถ้าหากว่าเป็นแฟนยังไงสักวันหนึ่งคุณก็จะเลิกอยู่ดี หรือบางทีอาจจะทำให้คุณต้องสูญเสียอะไรไปมากมายก็ได้กับความสัมพันธ์นี้ เพราะถ้าหากว่าใครเจอคน 5 ประเภทนี้อยู่ แล้วรู้สึกว่าอยากออกมาแต่ออกมาไม่ได้ อยากได้ผู้เชี่ยวชาญขอให้คำปรึกษา คุณสามารถแอดไลน์ที่แอดชองคาริสหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ผมชองคาริสครับ